นี่จะมาลองใส่เรือน ซี อาร์ เอฟ ผมให้เจ้าบักร้อยสิบนะผมก็คือใส่ร้อยห้าแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วจะมาใส่ร้อยสิบเพื่ออะไร ร้อยสิบลูกว่าสามใส่เรือน ซี อาร์ เอฟ ทุกคน
ทำได้ไงวะ
เออทำได้ไงวะ โอเคผมก็อยู่ผม TEENZING นะผมวันนี้จะมาลองใส่เรือน ซี อาร์ เอฟ ผมให้เจ้าบักร้อยสิบนะผมก็คือใส่ร้อยห้าแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วจะมาใส่ร้อยสิบเพื่ออะไร มึงว่าจะสตาร์ทติดไหม
ติด
ไม่น่าติดนะดูทรงแล้ว แต่อยากลองใส่อ่ะอันนี้ก็น่าจะปากเท่าไหร่วะ ซี อาร์ เอฟ มันปากเท่าไหร่วะ
สามสอง
ฮะ ไอ้ปากรับหรอ
สี่สิบ
ประมาณสี่สิบได้ไหมไม่งั้นก็สามสามเก้าสามแปดนี่แหละ
โอ้โห
กูแต่มันใหญ่มากเลย
โอ้โห
ขนาดใส่ร้อยห้ายังบิดไม่ได้อ่ะโยนมาใส่ร้อยสิบอ่ะคิดดู
จริงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูไม่ไม่จริง
จริงอ่ะ จริงเหรอ
จริง
ใช่ใช่เปล่า
มานี่มานี่
ใช่เปล่า
ใช่ อันนี้ก็ขายนะเสือเอฟ
ไม่ขายครับ
ขาย ขายครับ
อ๋อ
จริงสาระอันนี้
ใช่ เพื่ออะไรครับ
จำลาแล้วจะไปใส่ฟอร์ซ่าแล้ว
อืม
ก็จะทำชักห้าการเรียบร้อย
ไม่ว่าจะขายทิ้งครับ
ใช่
ร้อยยี่สิบห้านี่
เออไว้จะขายดิ ขายเท่าไหร่ดี
สองร้อยครับ
ไม่ไม่เอาเอาดีๆประมาณสัก
สองหมื่นครับมาเอาเลย
ขายแบบขายแบบไม่ให้ใครซื้อ
ใช่ฮะ
ขายยังไงมาขายแบบไม่ให้ใครซื้อ
อ๋อไม่ขายครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยเราจะปวด แต่ละวัน อันนี้เราก็จะเปลี่ยนฝาใหม่นะรถเราเดี๋ยวรอชมคลิปหน้า คลิปที่เปลี่ยนฝาแหละไป test ฝาช่างโอมแปดริ้วผมขอบคุณช่างโอมแปดริ้วมากผมที่ส่งฝามาให้ผมก็ขอบคุณจากใจครับเสี่ยโอมแปดริ้วเสี่ยโอ
บ้า
เสี่ยโอแปดริ้ว
เซียว
เสี่ยโอครับ
ไอ้เหี้ยกูรอสิบนาทีแล้วไอ้สัตว์
จะมีได้ไง
ตึ๊ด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 
มุกเดิม
ของแก๊งคอเซ็นเตอร์
ตึ๊ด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 
ทุกคนว่ามันจะขับได้ไหม
ทำอะไรฮะ
มันจะสตาร์ทติดไหมสักว่า
ทำอะไรฮะ ทำอะไร
ๆหรือว่าถ่ายได้แค่ถ่ายรูป
ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นอยู่ครับ กำลังทำอันนั้นอยู่
ทำอะไร
เขาเรียกอะไรนะพี่ ทำอะไรนะ
อุปกรณ์
เดี๋ยวก่อน
จะผมนอนนะ
พี่ว่าอายพี่บอก
มีบอลล่ะ
พี่บอกละอาย
นี่มึงรอถามคนนี้เลยนี่ว่ามีแท้ๆอ่ะ
อะไรคนไหน
กำลังมา
พี่บอกขับรถมาอยู่
อืม
ใช่เหรอ
มีหรือ
มีบอก มีไหม
มี มีน้องเอาบอ
คนเนี้ยหูหน้าตาหน้ากลัวที่หมายของคน
อืม
เสื้อแดงเสื้อสีเหลืองเนี่ย
ไปหาสปริงมายึดคอดี
หาอยู่พี่มันเสียไปใส่
อยู่บ้านพี่มีอยู่ไหม ต้องใส่ท่อไปนั้นนะ
โอเค หู
นี่คนนี้ก็มี
ซัดเกตไอ้เหี้ยตรงนี้นี้
อืม
โอเคใส่หัวฉีดแล้ว
ปัจจัยด่านตรวจ
เฮ้ยใส่ใส่กาวดีไหมพี่
เออ ปันจีวา
ในน็อตอยู่ไหน
แล้วสิบคันนี้ก็เป็นสีวาล์วนะผม
ใช่ครับใส่สีเบา
ใช่เห็นเห็นฝาอย่างงี้เห็นฝาเป็นฝาสีวาล์วนะ
บ๊ายบาย
มีน้อง
นี่นะ อุ้ยเกือบใส่น็อตผิดแล้ว
ไม่มีแผ่นไฟเบอร์เนาะ
ใช่พี่ไม่เป็นไรพี่ใส่น็อต
ใส่ถาวรเลย
อะไรก็หยีปากแล้ว เอาเอาอีพ็อกซี่อุด โอเคเราตอนนี้เราหาน็อตอยู่นะทุกคน นี่เฮียน็อตหายแล้ว โอเค อันนี้นะทุกคนเราได้น็อตแล้วนะ
การติดชีวิตบักหานี่ครับ ทุกคนก็ดูเอานะครับว่าเขาใช่ไหม
ใช่ครับ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้ พี่ไป ตั้งงานร้านไหนวะ เฮ้ยไม่ถึงว่ะเฮ้ยถึงถึงถึงไหมวะถึงอยู่เว้ย ทุกคนระวังน้ำแตกนะทุกคนน้ำแตกนะ โอเคใส่แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ปักหัวฉีดเลยพี่ หมดหมดละ
ตั้งรอบลงเลยตัวแหก ก็ตั้งเยอะหรอไม่ไม่เยอะนะ
ใส่ร้อยสิบชิวๆเลยเว้ย ใส่ร้อยสิบชิวๆเลย
ใช่ไหม
อืม
อันนั้นมันมันสูงไงมันมีแผ่นอะไรนะเขาเรียกแผ่นอะไรนะ
แผ่นมีเนียม
เอ้ยไม่แผ่นแบงค์หัวฉีดอะ
แผ่นหัวฉีด
ใช่
กูว่าสายคันเร่งมีขาดเยอะนี่
สักพักสักวันแหละเนาะก่อนไป
สักพักนี่น่ะ
เออ ใส่เสร็จได้ไหม
ปั้นปึ้งเรียบร้อย
อืมไอ้เหี้ยเป็นไรวะ ไอ้พี่ทำไมบิดไม่ได้อะ
ข้อขาดหรือเปล่าไอ้เหี้ยสายคันเร่งขาด
โอ้พี่
มันใส่ได้สองรูเนาะ ดูหน้าดูหลังดี
ไม่รู้พี่
ฝากถึงช่างนัดด้วยนะครับผม
ครับ
เอาท่อผมมาครับแล้วก็เอาบล็อกมาด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวตรงนั้นน่าจะ พรุ่งนี้นะมั้งเอาไหม
นานมาก
เราจะให้แกวสไตล์ให้เลย
ตืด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  เฮ้ยเอาซอสมา
บายบายบาย ไหนวะบายบาย
เฮ้ยอย่างเด้ง
โอเคทุกคนเจเร่ง
ตั้งเข้าเข้าเด้อ
ทีนี้
ต่อแบต
ไม่มีกล่องแบลกล่องมา
กล่อง
เออกล่อง
กล่องในรถกูแบลมา
ตกใจ จริงไม่ดังกล่องไม่เสีย สวัสดีทุกคน
ไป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 
เอาละครับสตาร์ทแล้ว เฮ้ยติดเชื้อป่ะ <laughs> บิดไม่ได้
Yes พี่
เลือดปากใหญ่เกิน
เรือนเรือน
ฮะ
มันจะเรือนมาบิดไม่ได้
ใช่ตอนนั้นแล้วพี่โอ้ขนาดร้อยยี่สิบห้ายังบิดไม่ได้แล้วจิตจะบิดได้แล้ว
เอา
เดี๋ยวตั้ง
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ตั้งตั้งอีกกันนะพวกตัด เดี๋ยวนะค่อยบิด
ใครเดินเบาออกเกิน
เอาพวกตัดเดี๋ยวไปเดี๋ยวฟังก่อน
นู่นนะคลายตัวตัวตัวไม่เกี่ยวนะ เอาลงอีกไหมให้มัน บิดอากาศ
เดี๋ยวนี้
โอ้ติด
ติดไหม
เอาไอ้ไอ้ไว้ก่อนอย่าไปเบิ้ลมัน
เอ้ยเอ้ยแอฟก่อน
แค่กูก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ หันเข้า หันออกวะ
หันเข้าหันไปข้างหน้า
มันมันขี่ไม่ได้เหรอพี่เรือนเท่าไหร่วะปากสี่สิบเนาะ
ตัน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 เดี๋ยวอย่างไงแพ้กูอยู่
ใบสี่สิบ
หันเข้าคือเลยนะ
แล้ว หันเข้าไปหันเข้าตั้งเดินเบาขึ้น
ขึ้นพี่
เอ้หันหันเข้าตั้งเดินเบาลงหันออกตั้งเดินเบาขึ้น
ใช่ใช่
อืม
รู้อย่างสภาพแล้วแพ้รถกู
แล้วก็เป็นกับเรือน
หืม
แล้วเป็นกับเรือน
นี่อย่างเงี้ย
ฮะ
แพ้ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
โอ้ <laughs> ขับได้หรือเปล่า
ถ้าได้ถ้าได้ติดรอบมันจะไปไม่ทันไงครู
อืม พ่อเนี่ยไปไม่ทัน้
โอ เออ
ว้าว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 เฮ้ยดีรถกูไปเลยวะ
อาจจะโดนต้นเนี่ยแต่แต่ปลายไม่แน่ถ้าได้ติดรอบนะซะดู
เดี๋ยวสตาร์ทให้มันเดินเบาเท่ๆก่อน บิดไม่ได้ทุกคนบิดไม่ได้เดินปากใหญ่เกิน มันก็เลยใส่ไม่ได้
เราขาด
มองหาบ้าน
เฮ้ย
เข้าเยอะเกินเข้าเยอะเกิน
เข้าเยอะเกินเข้าเยอะเกิน โอ้โหฟอแตก
มันไม่ใช่กระบูไม่ใช่กระบูไม่ช่วยอะไรหรอก
ร้อยสิบลูกว่าสามใส่เรือ ซี ไอ เอฟ ทุกคน
ทำได้ไงวะ
เออทำได้ไงวะ แหมถูก
น้ำมันเดียว
ถุงน้ำมันจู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 นถุงน้ำมัน
เปลี่ยนหัวฉีดตรงน้ำมันเดียว
โอ้โห เดี๋ยวอีกคอนเทนต์หนึ่งแล้วใส่หัวสีตัวนั้น ไปไปพอเลยพอเถอะคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
โอ้ไปไหนก็ไปไป
เออไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตอนทีมทุกหนึ่งไปละบ๊ายบาย
อืมอย่าลืมกด
เออ
subscribe กดไลค์กดแชร์พี่อั๋นซุปเปอร์ซิ่งเลยนะผมไป
ผมครับผมอ่านซูเปอร์ติงครับไปละบ๊ายบาย
ต้องหัวร้อนหรือเปล่า